สวัสดีครับ พบกับ lunnla Channel และนี่คือช่วง a b o y s a รีวิวเกม Android วันนี้เรานำเสนอเกม Elsword Evolution นะ เกมนี้เป็นเกมแนว Action นะครับ Action RPG แหละนะ เพราะว่าต้องมีการเก็บประสบการณ์แล้วก็เดินลุยด่านไปเรื่อยๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งเกมที่ค่อนข้างน่าสนใจมากทีเดียว เพราะว่ามีทั้งเมนูภาษาไทยแล้วก็เสียงพากย์ภาษาไทยด้วย น่าจะเป็น ทีมพัฒนาคนไทย ใช่ไหม ไม่รู้ <laughs> น่าจะใช่นะครับ ลองเล่นแล้วก็ติดหนึบเลยทีเดียวนะครับ เกมนี้ ก็ยังคงเล่นอยู่บน Emulator ที่มีชื่อว่า Droid 4X นะครับ ซึ่งจุดเด่นของ Emulator ตัวนี้ผมก็บอกไปแล้วว่ามันสามารถแมปบนคีย์บอร์ดได้ เพราะฉะนั้นนี่คุณสามารถที่จะควบคุมเกมบนคีย์บอร์ด ได้นะครับทำให้เล่นได้สะดวกกว่าการใช้เมาส์เยอะ นะครับ เพราะว่าใช้เมาส์กดเคลื่อนที่ซ้ายขวาแล้วก็กด Command โจมตีอะไรเงี้ยมันไม่ทันหรอกนะครับ ต้องใช้คีย์บอร์ดอย่างเดียว นะครับ ซึ่งก็เป็นข้อดีสุดๆของ Emulator ตัวนี้ นะครับ แจ่ม นะครับ เราก็ต้องรอมันโหลดสักพักหนึ่งพอโหลดเสร็จปุ๊บ นะครับ คุณจะสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ หรือท่านจะทำเป็น guest login ก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่อันนี้ผมเล่นมาหน่อยหนึ่งแล้ว มันก็คงจะ continue ให้เลยทีเดียว เดี๋ยวผมต้องแมปแผนที่อีกนิดนึง เกมนี้มีระบบอัปเกรดระบบอะไรเยอะมากนะครับ ต้องดู ในตอนที่เขาแนะนำนะครับ เพียบเลยระบบอัปเกรดระบบไอเทมอะไรเนี่ย เต็มเลย เลือกตัวละครได้ ตอนนี้เลือกได้ไหม ไม่ได้แล้วนี่ หรือยังได้อยู่ แล้วรีบคลิกทำไม
ไว้ใจข้าได้
อ๋อ ยังเลือกได้อยู่นะครับไอตัวผู้ชายนี่ก็แน่นอนว่า อาชีพนักดาบ
ข้าคือเรน่าแห่งเผ่าเอลฟ์นะ
เลน่าแห่งเผ่าเอลนะครับ ก็จะเป็นธนู
หาข้ามีธุระอะไรเหรอ
ไอ้นี่อาชีพอะไร น่าจะโจรไหม ก็มี status อยู่ตรงนี้เป็นอะไร เพศหญิง อาคมอะไรวะ อ๋อ นักเวทนะครับ ก็
เฮ้ย สวัสดีจ้า
เล่นในตัวนี้ดีกว่า หรือจะเล่น เผ่าเอลดี แล้วถ้าเริ่มใหม่มันก็ต้อง มันก็ไปเป็นการแนะนำการเล่นเกมแล้วมันก็ ไม่สนุกหรอก
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
<laughs> แต่เมื่อกี้เราเข้าเมนูเริ่มใหม่ดีกว่า
เคยได้ยินข่าวหัวหน้ากองทัพสีแดงบ้างไหม เธอมีผมยาวสีแดงเพลิง เป็นนักรบหญิงในตำนานศึกไร้พ่าย คนคนนั้นคือพี่สาวของข้าเอง
มีการพากย์ไทยด้วยค่อนข้างโอเคเลย
ตั้งแต่เด็กข้าใฝ่ฝันอยากจะแข็งแกร่งเหมือนพี่สาวข้า อยากจะเดินตามรอยเท้าของเขามาตลอด ข้าต้องทำให้ตัวเองแข็งแกร่งและเหนือกว่าทุกๆคนเท่านั้น ถึงจะมีโอกาสยืนเทียบกับพี่สาวข้าได้
นี่ก็คือเป้าหมายของไอ้เจ้านี่
เพื่อให้ฝันเป็นจริงข้าจะได้พบพี่สาวอีกครั้ง ข้าอดทนฝึกฝนอย่างยากลำบากทุกวัน เพื่อฝึกฝนตัวเอง ข้าเข้าทีมค้นหาอาร์กลายเป็นสมาชิกทีมที่มีอายุน้อยที่สุด ปกป้องพลังของอาร์และความสงบสุขของแผ่นดิน ชิ้นส่วนอาร์ในเมจิกวิลเลจถูกโจรแย่งชิงไปแล้ว อาร์เป็นพลังสำคัญที่ปกปักรักษา ดูแลความสงบสุขของหมู่บ้านและป่าอาร์จะให้ตกอยู่ในน้ำมือของคนชั่วไม่ได้เด็ดขาด
เห็นไหมเขาก็จะมี ภารกิจชัดเจนของเขาอยู่ ก็ต้องไปตามล่าไอ้ชิ้นส่วนอาวเนี่ยนะครับ
ข้าตามพวกโจรมาถึงป่าข้างๆ แต่กลับพบพวกโจรล้มตายกันระเนระนาดชิ้นส่วนอาร์ตกอยู่ในน้ำมือของ monster ยักษ์แล้ว
โอเค ทีนี้เราก็จะมาแมป การควบคุมมันก่อนนะครับ โดยการกด ที่คีย์บอร์ดเนี่ย นะครับ อันนี้ผมก็แมปไว้แล้วแหละ ซ้าย ขวาเลยไม่ใช่ซ้าย ขวา โอเค นะครับ แล้วก็ ปุ่มโจมตีน่าจะอันนี้มั้ง แต่เดี๋ยวค่อยมาดูอีกที เซฟไว้ก่อน ใช้อีมูนี่ก็เสียงกระตุกหน่อยนะ แมปปุ่มโจมตี นี่เป็นอะไรดี เป็น F แล้วกัน โอเค แล้วก็เซฟ ตีเดี้ยง กระโดด แมปปุ่มกระโดดไป เมื่อกี้เป็น F ใช่ไหม เอาเป็น นี่แล้วกันโอเค กราฟิกสวยงามเลยครับ กระโดดแล้วโจมตีได้ แล้วก็ถ้าไม่ตาย เจอบอสแล้ว กราฟิกอลังการสวยงามใช้ได้ครับ มีบทสนทนาด้วย โอ้โห บอสนี่พลังลดฮวบ เรียบร้อย แต่พอบอสตายนี่เหมือนจะเก็บไอ้นี่ไม่ได้นะ เก็บ เหรียญเก็บไอเทมไม่ได้
ฝึกอีก10 ปีแล้วค่อยมาหาข้านะหนู
<laughs> มีเยาะเย้ยด้วย
<laughs> แข็งแกร่งขึ้นแล้ว
แข็งขึ้นแล้ว ก็คือ level up แล้วนั่นเอง แล้วพอระหว่างเนี่ยเขาก็จะสอน วิธีการอะไรต่างๆนานา แล้วก็ไปตาม map ตามแผนที่ไปเรื่อยๆ นี่ครับ เนี่ยเล่นง่าย เล่นง่ายมากเลย ถ้าเล่นบน Emulator Droid 4X เนี่ย ถือว่าเป็นอะไรที่ หนุกหนานมากนะครับ ถ้าคุณอยากเล่นจอใหญ่ๆ หรือว่าอะไรเงี้ยนะ แต่เล่นบน Android ก็สนุก ไอ้พวกโจรมันก็ ยังคงตามหา ของต่างๆ เราก็ตามมันไป เพราะเงิน ในเกมแบบนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ โอ้ รอจังหวะ รอจังหวะ
นอกจากพี่สาวข้ายังไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะ
ช่วงแรกๆก็เล่นง่ายอย่างนี้เป็นธรรมดานะครับ
แข็งแกร่งขึ้นแล้ว
โอเค เขาก็จะสอน การ ใส่ของการอะไรเงี้ย มันเยอะมาก เยอะจริงๆ ได้ไอเทมมาก็โอเค ต้องแมปมันก่อน อันนี้เป็นไม้ตายอีกอันหนึ่ง ใช้ไงดีวะ อันนี้ละกัน โอเค พอกระโดดแล้วฟันมันก็จะสามารถม้วนตัวลงมาโจมตีได้ด้วยนะ กระโดดได้2ชั้น แล้วก็หมุนตัวลงมาตีได้
ฝีมือเท่านี้เองเหรอ
เยาะเย้ยมีเยาะเย้ย
แข็งแกร่งขึ้นแล้ว
เวลอัพตลอด ถ้าไม่ได้ไอเทมอะไรเลย หรือไม่ไอ้นี่อะไรก็จะผ่านไปด่านต่อไปเลย ไม้ตายไม่ได้ใช้ต่อเนื่องได้นะครับ พอใช้ทีมันต้องหยุดนะ
นอกจากพี่สาวข้ายังไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะ แข็งแกร่งขึ้นแล้ว
เวลขึ้นรัวๆ ติดตั้ง ติดตั้งพวกอาวุธต่างๆ โอเค นะครับระบบการเล่นก็จะประมาณนี้เนาะก็คือ ต่อสู้ผ่านด่านไปเรื่อยๆเก็บรวบรวมเงินของแล้วก็เอามาอัปเกรดตัวเองนะประมาณนั้นแหละนะครับแต่ว่าความสนุกของมันอยู่ที่การต่อสู้เยอะ นะครับแล้วก็มันไม่ได้ยากจนเกินไป
เตรียมตัวเตรียมใจหรือยัง
โอ้โห มีขู่ด้วยเว้ย ถ้าเล่นใน Android มันจะลื่นกว่านี้นะครับอันนี้มัน Emulator มันจะกระตุกนิดนึง แต่ละด่านมันก็จะไม่ยาวมากเพราะว่า
ฝึกอีก10 ปีแล้วค่อยมาหาข้านะหนู แข็งแกร่งขึ้นแล้ว
ได้อะไรมาก็เข้าไปที่ มุมอัปเกรด ติดตั้ง ระบบเขาจะเยอะแยะมากมาย บุกเข้ามาในอันนี้ถ้ำโจรนี่ เราตามโจรเข้ามาในถ้ำแล้ว เปิดก่อนด้วยท่าไม้ตาย เราสร้างความได้เปรียบก่อนด้วยท่าไม้ตาย
<laughs> ฝีมือเท่านี้เองเหรอ <laughs> แข็งแกร่งขึ้นแล้ว
แข็งแกร่งขึ้นอีกแล้ว ได้ไอเทมมาอีกแล้ว ก็เอามาอัปเกรดอีกแล้ว นะครับ แล้วนี่ก็คือโดยรวมของเกม Elsword นะ Evolution นะครับ ใครชอบเล่นเกมแนวนี้ แนะนำเลยว่าอย่าพลาดนะครับ เป็น Action RPG ที่สนุกทีเดียวนะครับ เป็นเหมาะมากสำหรับเล่น เพลินๆ เล่นบนมือถืออะไรเงี้ยนะครับ นะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับ